นั้นส่วนเนี่ยถ้าคฤหัสถ์ก็คือเป็นอยู่ด้วยปัญญาก็คือนั่นแหละตาดีสองข้างเนี่ย นั้นชีวิตที่เป็นอยู่ด้วยปัญญาประเสริฐสุด ก็แปลต้องมีตาสองข้างต้องมีปัญญาหาข้าวกินด้วยต้องมีปัญญาเข้าถึงธรรมะด้วย นะโอเคนะอย่างเงี้ยนะ ทางเงี้ยใช้ได้บางคน คำถามคือว่าเอ๊ะ มีไหม ตาข้างเดียวอ่ะ แต่มีปัญญาแต่เข้าถึงสรณคมแต่ไม่มีปัญญาหาทรัพย์มีไหมหมอแจงมีไหม เออมีปัญญาเข้าถึงสรณคมมีปัญญาในการรักษาศีลมีปัญญาในการเจริญสมถวิปัสสนาแต่ไม่มีปัญญาหาทรัพย์ จัดว่าเป็นตาข้างเดียวได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
ฮะ
ไม่ ไม่ได้เจ้าค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าคนที่มีปัญญาเข้าถึงสรณคมเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาจะเป็นบุคคลที่รู้รู้จักว่าจะหาทรัพย์ยังไงเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้หมดแล้วไงเจ้าค่ะถ้าถ้าได้ปัญญาจริงๆจะต้องสามารถที่เข้าถึงได้ทั้งสองประการเจ้าค่ะ
เออใช่ได้ เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก่อนพระอาจารย์ก็งงตรงนี้แหละเฮ้ยตาข้างเดียวเนี่ยเอ๊ะมีไหม คนที่มีปัญญาในการที่หาทรัพย์ เออหาหาเข้าถึงสรณคมเข้าถึงศีลเข้าถึงการประพฤติปฏิบัติในคำสอนพระเจ้าอย่างถูกต้องแต่หาทรัพย์ไม่ได้ ทรัพย์ข้างนอกไม่ได้ ไม่มี เพราะปัญญาในการเข้าถึงสรณคมปัญญาในการเข้าถึงศีลเข้าถึงสมถวิปัสสนายากกว่า การหาทรัพย์ข้างนอก ฉะนั้นถ้าใคร บอกว่ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพราะว่าอยู่ทางโลกเนี่ยหาทรัพย์ไม่ได้ ก็เลยมาบวชเนี่ย เข้ามารักษาศีลเนี่ยพวกเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เข้าถึงสรณคมจริงๆแล้ว ถ้ายังบอกว่าโอ้ยอยู่ทางโลกเนี่ยผมหาทรัพย์ไม่เป็นเลย ไม่รู้วิธีการหาเลี้ยงชีพเลยอย่างนั้นเถอะ ไม่รู้ทางมาของทรัพย์ ไม่รู้วิธีการจะได้มาอย่างไรแต่โอ้ยรู้วิธีการจะถึงสรณคมนี้แปลต้องมาซักกันใหม่แล้วว่า คนคนนั้นไม่เข้าใจเรื่องสรณคมจริงๆ คนรักษาศีลจะยากจนไม่มี ศีลเนี่ยทำให้เศรษฐกิจดีนะศีลห้าเนี่ย และถ้าอยากให้เศรษฐกิจตกต่ำนะอย่ารักษาศีล ประเทศใดที่มนุษย์ในสังคมนั้นไม่มีศีลห้าเศรษฐกิจในในสังคมนั้นในประเทศนั้นจะทรุดและตกต่ำจะมีการทุจริตคอร์รัปชันเต็มหมด แล้วก็ข้าวยากหมากแพงจะเกิดขึ้นทันทีเพราะมีคนทำกรรมชั่ว เป็นส่วนใหญ่ในประเทศนั้นในสังคมนั้นๆก็จะเกิดโรคระบาดก็จะเกิดการเอารัดเอาเปรียบกันอมนุษย์ก็จะมาเบียดเบียนเกิดข้าวยากหมากแพงขึ้นมาทันทีก็จะยัง ฉะนั้นคนที่รักษาศีล ศีลห้าดีเศรษฐกิจต้องดี เว้นแต่เข้าใจศีลจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองนั้นถ้ามีปัญญาในการหาทรัพย์ แต่ถ้าไม่มีปัญญาในการเข้าถึงธรรม ก็จะหาทรัพย์กันอย่างชนิดที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงคอร์รัปชันปล้นและจี้ หาทุกวิถีทางในการที่จะเล่นแร่แปรธาตุทั้งบนดินและใต้ดิน เข้าใจยัง พอมองเห็นภาพไหม ฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ย พระพุทธ อลวกยักษ์ถามว่า นักปราชญ์ทั้งหลายยกย่องชีวิตอย่างไรว่าประเสริฐที่สุด ตรัสตอบว่าชีวิตของผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาประเสริฐที่สุด